เวลาอากาศดีในช่วงเวลาเช้าๆหาเวลามาออกกำลังกายกันค่ะ การออกกำลังกายที่นำจะแนะนำให้ทุกๆคนทำเลย เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่ายๆนิ่มๆและทำได้ในทุกๆวันนะคะ เป็นการฝึกโยคะค่ะ เรามาฝึกโยคะกัน โยคะเนี่ยเราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องทำท่าให้ได้มากที่สุด หรือว่าทำท่าแล้วให้ต้องต้องเจ็บร่างกายมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะ โยคะเป็นเพียงการก้มเอียงแอนบิด เป็นการแค่เคลื่อนไหวของร่างกาย มีการเคลื่อนไหวให้ร่างกายเนี่ยได้มีนำเน้นย้ำเลยค่ะว่าระบบไหลเวียนเลือด ระบบสูบฉีดโลหิตต่างๆเนี่ยแค่ได้ทำงานนะคะ แล้วคราวนี้การที่ไอ้ระบบต่างๆเนี่ยเขาจะทำงานได้ดีเนี่ยก็คือต้องเกิดจากการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆ สังเกตในท่าโยคะนะคะ โยคะจะมีการยืดแขนขึ้น พับตัวลงมา หรือไม่ก็เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเช่นท่าพวกท่าสามเหลี่ยมนะคะ โยคะเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่มีทุกรูปแบบในการก้มเอียงแอนบิด ยืดพับตัวมาด้านหน้า พับตัวไปเอ็นตัวไปด้านหลัง พับตัวไปด้านข้างทั้งขวาและซ้าย สังเกตได้เลยว่าทิศทางของการฝึกโยคะเนี่ยจะเป็นอะไรที่รอบทิศนะคะ และถ้าเรา ฝึกโยคะหรือเราเคลื่อนไหวได้ขนาดนั้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่าระบบทุกระบบต่างๆภายในร่างกายทั้งภายในและภายนอกนะคะจะดีหมดภายในก็คือนำพูดถึงระบบไหลเวียนโลหิตระบบกล้ามกล้ามเนื้อการทำงานของหัวใจ นำเน้นย้ำไปเลยค่ะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เพราะเจ้าพวกนี้ถ้าเป็นระบบภายในตรงนี้นะคะแล้วได้รับการเคลื่อนไหวอย่างดีนั่นหมายถึงว่าอะไรเราก็จะสามารถขับถ่ายได้ง่ายย่อยอาหารได้ง่ายแล้วก็หายใจได้สะดวกเพราะว่าปอดเราแข็งแรงปอดเราแข็งแรงก็เกิดจากการฝึกโยคะในท่าพับตัวท่าบิดตัวนั่นเองค่ะเวลาที่เราฝึกโยคะนะคะจะได้หมดอันนี้คือภายในส่วนภายนอกคือร่างกายของเราก็จะปรากฏออกมาในรูปแบบที่เรามีกล้ามเนื้อของแขนแล้วก็กล้ามเนื้อของขา กล้ามเนื้อในรูปแบบของแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนะคะฝึกโยคะเนี่ยได้หมดเลยคำนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราได้หมดแล้วแบบนี้ ความรู้สึกที่เราจะได้จากการฝึกคือเราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะสดชื่นหมายถึงว่า ระบบต่างๆหรือว่าถ้าพูดในรูปแบบของพลังงานนะคะก็จะมีการหมุนเวียนของพลังงานแล้วยิ่งเวลาที่เราฝึกโยคะอย่างเช่นสังเกตสถานที่นะคะถ้าสมมติเราฝึกในที่โล่งโล่งแจ้งที่โล่งกว้างในสนามหรืออะไรแบบนี้นั่นหมายถึงว่าจะมีอากาศดีๆจะมีสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆเช่นเจ้าต้นไม้ด้านหลังหรืออะไรอย่างนี้นะคะหรือเวลาที่เราฝึกอยู่ที่สนามหญ้าเราก็จะได้ grounding ตัวเองเคยได้ยินนะคะ grounding คือการ grounding ตัวเองกับพื้นดินการเหยียบตัวเองลงไปบนดินนะคะ นำมองว่ามีแต่ได้กับได้ค่ะเพราะว่าโยคะเนี่ยนำสามารถพูดได้ในหลายๆสถานที่เพราะว่าโยคะเนี่ยเขาฝึกได้ทุกที่เลยทั้งในรูปแบบคือจะมีเสื่อหรือไม่มีเสื่อก็ได้นะคะสมมติว่าเรามาที่พื้นพื้นหญ้าหาดทรายหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะสามารถ grounding ด้วยการที่เราฝึกแบบไม่ต้องมีเสื่อยืนอยู่กับพื้นแล้วก็ทำท่าสามเหลี่ยมทำ บิดตัวยืดตัวพับตัวทำได้ง่ายๆค่ะหรือถ้าโอเคที่จะใช้มือลงไปแตะพื้นหญ้าแตะพื้นทรายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ทำได้เลยเรียกว่าเป็นการสัมผัสสัมผัสร่างกายของเราเนี่ยกับพื้นธรรมดานั่นก็คือดีซะอีกนะคะแต่ถ้ามีเสื่อก็คือก็ได้ฝึกค่ะก็ฝึกไปเรื่อยๆจะฝึกบนทรายฝึกบนพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราสามารถฝึกร่างกายแบบนี้ได้โยคะฝึกได้ง่ายๆสบายๆนำถึงแนะนำให้ทุกคนเนี่ยฝึกนะคะนอกจากนั้นแล้วโยคะเวลาที่เราฝึกแล้วนะคะทุกระบบดีแล้ว ทุกร่างกายทุกกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเรายังได้ฝึกการหายใจค่ะโยคะเป็นหนึ่งในหลักของการทำสมาธิง่ายๆหลักของการใช้เอามาช่วยในการหายใจได้ง่ายๆด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโยคะเวลาที่ทำแล้วเนี่ยมีการเวลาที่เรามีการค้างท่าเนี่ยเราก็จะให้นับลมหายใจนะคะเวลาหายใจเข้าหายใจออกเราจะนับเป็นหนึ่งคู่ส่วนใหญ่เวลาค้างท่าเนี่ยจะนับประมาณห้าคู่นะคะ สามถึงห้าคู่ดังนั้นถ้าเราทำได้แค่ไหนทำได้นานแค่ไหนหมายถึงหมายถึงว่าความมีสมาธิของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะโยคะนอกจากจะได้ทั้งร่างกายนะคะทั้งระบบภายในระบบระบบอวัยวะภายในทั้งหมดเลยระบบอวัยวะภายนอกกล้ามเนื้อร่างกายต่างๆเรายังได้การหายใจด้วยร่างกายและจิตใจเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือจากการฝึกโยคะค่ะด้วยความที่นำรักโยคะมากๆเลยนำก็เลยแนะนำในเรื่องของโยคะเพราะโยคะเนี่ยจริงๆแล้วสามารถฝึกได้ทุกคนนะคะทั้งเป็น คนธรรมดา เป็นผู้ป่วยเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้พิการอะไรก็แล้วแต่นะคะในศาสตร์ของโยคะที่นำได้ร่ำเรียนมานะคะคือบอกเลยค่ะว่าทุกคนทุกผู้ทุกวัยจะเป็นเด็กจะเป็นคนชราจะเป็นผู้ป่วยต่างๆเนี่ยทุกคนสามารถฝึกโยคะได้หมดค่ะฝึกได้ง่ายๆสบายๆตามในรูปแบบที่ร่างกายของเราเนี่ยรับไหวและรับได้นะคะลองฝึกโยคะกันดูค่ะลองจากท่าง่ายๆลองจากท่าเบสิกลองจากการเริ่มแรกอะแค่พับตัวก้มตัวเอนตัวบิดตัวหรือเอี้ยวตัวไปในที่ต่างๆนะคะบิดแล้วก็มีสติอยู่กับท่านั้นๆค้างลมหายใจอยู่นานๆแค่นี้ค่ะเส้นต่างๆในร่างกายได้ยืดแล้วเส้นเอ็นเนื้อเยื่อต่างๆในส่วนของข้างๆร่างกายเรานะคะกล้ามเนื้อด้านข้างทั้งทั้งหลายแหล่กล้ามเนื้อด้านหน้าลำตัวแค่นี้เขาก็ได้ยืดแล้วค่ะเพียงแค่ว่าเราอยู่ในท่านั้นแล้ว อยู่กับลมหายใจนะคะง่ายๆค่ะลองฝึกโยคะกันดูนะคะ